พี่เดี๋ยวพี่จะมาช่วย
ดีปะ ดีปะ
อันนี้กัน
ดีเลย อ่า สาว
มาเข้ากล้องกัน
ที่เอสโปรนะ
ครับครับมาเข้ากล้อง อ่ะอันนี้บทที่เท่าไหร่นะ
บทที่หกค่ะ
บทที่หก บทที่หกนะครับ ก็ เป็นการ อธิบายเกี่ยวกับ ไอ้ สายน้ำที่ไหลตกอย่างอิสระ สายน้ำไหลตกอย่างอิสระ นะครับโดยที่เราจะกักน้ำให้มัน คงที่อยู่ค่าหนึ่ง มันจะมีสเกลบอก นะครับมันจะมีสเกลบอก นะฮะโดยที่โดยที่สเกลระดับน้ำตรงนี้มันจะควบคุมได้โดยการขยับตัวนี้ ใช่ไหมฮะอ่ะพี่พี่ช่วยขยับเนี่ยฮะ
Overflow นะครับ
มันจะคลาย
อันนี้
คลายเกลียวข้างล่าง
ก่อนจะดันขึ้นลงเราคลายนี้ก่อนนะ
อ่ามันจะดันขึ้นลงเพื่อ control ระดับน้ำน้ำที่มัน ล้นลงมามันก็จะคุมระดับน้ำได้ใช่ไหมมันจะ drain ลงตรงนี้ นะครับ แล้วได้ตำแหน่งที่ต้องการคุณก็ล็อกไว้ คลายก่อนแล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงเพื่อ control ระดับน้ำ
อันนี้คืออะไร
น้ำส่วนเกินจะไหลลงตรงนี้แล้วระบายออก นะครับ แน่นอนเมื่อระดับน้ำมันนิ่ง อยู่ที่ head ใด head หนึ่ง สายน้ำที่มันตกออกมาผ่านรู orifice อันนี้ orifice จะตั้งอยู่ในแนวตั้ง
ไม่รู้ orifice หรือเปล่า
นะครับ orifice มันก็คือแผ่น plate หรือแผ่นวัสดุอะไรสักชนิดหนึ่งที่เอามาเจาะรู นะครับเจาะสามเหลี่ยมเจาะสี่เหลี่ยมเจาะวงกลมก็แล้วแต่ในที่นี้เจาะวงกลม นะครับ น้ำก็จะไหลตกอย่างอิสระค่อนข้างคงที่ ก็คือมันต้องคงที่ควรจะคงที่ถ้า head มันอยู่ตรงนี้ มันคงที่ใช่ไหมฮะมันก็จะคงที่อยู่ค่าหนึ่งและเมื่อ คุณอยากรู้ว่าโปรไฟล์ของน้ำที่มันคงที่แล้วเนี่ยมันอยู่ที่ตำแหน่งที่เท่าไหร่คุณไม่สามารถวัดได้โดยตรงเขาก็เลยมีเข็มตัวนี้ ถ่ายขึ้นมานะครับโดยคุณสามารถที่จะ คลายตัวนี้ นะครับ อ่ะ
อ๋อปรับ
จริงๆผมเอาไมลอยมา
ได้เลย
แต่ว่า
อันนี้อันนี้ก็ปรับตามระดับน้ำที่มันโค้งลงมานะครับเนี่ยให้สู่ศูนย์กลางนะขึ้นลงได้นะ
ไมลอยใช้ไม่ได้ อ่ะตัวเนี้ยนะ คลาย ขึ้นลงนะ สายน้ำอยู่ <laughs> สายน้ำอยู่ตรงไหน แต่ที่ ประมาณกึ่งกลางของสายน้ำนั้น นะ ล็อก
แต่ละจุด
คลายขึ้นลง ล็อก นะครับ แล้วคุณก็จะได้ตำแหน่งของโปรไฟล์ที่มันถ่ายขึ้นมาอยู่บนกระดาษกราฟแล้วคุณก็
มาร์คจุด
มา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 ไว้แล้วค่อยเอากระดาษกราฟ เอากระดาษกราฟนี้ไป
เป็นอ่า
ไปพอ
วัดระยะ
อันนี้เป็นแนวแกน y ประมาณนี้นะ
วัดระยะ
นี่ก็ x
โอเคไหมครับ อ่ะอันนี้มาดูในตารางตารางบันทึกผลสักนิดนึง
แน่น้องให้
อ่ะใครไม่ได้ใช้ ใช้ใช่ไหม อ่าส่วนใหญ่จะเห็นคุณ คนนี้เขาใช้ ใครที่ไม่ได้ใช้อ่ะ
ไม่ใช้ก็นิ นิติอะไม่ค่อยได้ใช้
อ่ะแล้วก็ดูไปได้ดูไปได้นะครับอ่ะข้อมูลพื้นฐานแถวแรกเนี่ยเขาบอกว่า orifice diameter ก็คือเส้นผ่านศูนย์กลางของ orifice รูนี้มันจะมีบอกอยู่
อ๋อ ค่ามาตรฐานอยู่เหรอทุกค่ะทุกทุกกลุ่มเหมือนกันนะจ๊ะ
mark อยู่ ก็ทุกกลุ่มเหมือนกันนะครับจริงๆมีหลายขนาดแต่อาจารย์ไม่อยากให้ คุณมาถอดเข้าถอดออกนะครับ นี่ อันนี้เส้นผ่านศูนย์กลางมันจะแปะอยู่ตรงนี้เท่าไหร่ครับมองเห็นไหม
มันเหมือน C หกอ่ะ
สายตา
C หกอ่ะ
ก็
C หกอ่ะ
อ่ามันจะมี <coughs> เส้นผ่านศูนย์กลางขีดเนี่ยเส้นผ่านศูนย์กลางหกมิลใช่ไหมเลขหกอ่าหกมิล
หกมิล
ครับทุกกลุ่มเนี่ยจะใช้ค่านี้เหมือนกันเส้นผ่านศูนย์กลางหกมิลนะครับ
หกปะ เราต้องไปถามเขา เพราะเราเกินสามสิบใช่ไหม
ไม่เรายี่สิบแปด
อือหือ
ตบเลยนะ
อุณหภูมิน้ำคุณก็เอาเทอร์โมมิเตอร์มาวัดดูไม่มีอะไรแต่ว่า อุณหภูมิน้ำจะไม่มีผลต่อแลบนี้
อยากไปอ่ะ
นะครับเพราะไม่ได้มีตัวแปรที่เกี่ยวกับค่าความหนาแน่นค่าความอะไรต่างๆ
ไอเฮียตี ไอเฮียตีพามา อยากไปเกาะกูดเอออยาก
จูงแอลไปด้วยนะ
เมื่อคุณรู้ diameter หาหน้าตัดดูได้ไหม
จูงแอลไปด้วยนะไปกับตีอ่ะแล้วก็เรียกซอมา
ได้ นะครับ
เขาล็อกพี่ต้นเมื่อกี้
โอเคนะครับคราวนี้มาดูที่คอลัมน์แรกในตารางคอลัมน์แรกในตารางบอกว่า run number ก็คือการทำครั้งที่เท่าไหร่ นะครับทำครั้งที่หนึ่ง ก็คือคุณปรับให้ head เนี่ยอยู่ที่ ที่ที่คุณต้องการ กลุ่ม กลุ่มหนึ่งให้ ทำสอง
สองค่า
กลุ่มหนึ่งให้ทำสอง head เอ้ยไม่ไม่ head เดียว head เดียว head เดียวพอดังนั้นเดี๋ยวนานนะครับ
คืออะไรความสูงเหรอ
เม็ดเดียว
กลุ่มหนึ่งก็ทำ head หนึ่งแต่แต่ละกลุ่มอะ
เกรดไม่เท่ากัน
head ไม่เท่ากัน เมื่อ head ไม่เท่ากันโปรไฟล์มันก็จะไม่เท่ากัน นะครับ น้ำสูงโปรไฟล์มันก็จะแรงหน่อย ถ้าน้ำเตี้ยโปรไฟล์มันก็จะ ตกลงเร็วหน่อย นะครับ ประมาณนั้น นะอ่า ได้ head แล้ว ในตารางหน่วยจะเป็นมิลลิเมตร นะ และในคอลัมน์ที่สาม D J D J นะครับเป็น diameter ถ้าตามทฤษฎีมันจะบอกว่าเป็น diameter ที่สายน้ำคอดเล็กลงที่สุดตามธรรมชาติเนี่ยสายน้ำมันพุ่งออกจาก orifice เนี่ย พุ่งผ่านรู orifice ออกมามันจะมีช่วงหนึ่งคอดเล็กลงก่อนที่มันจะบานออกอีกที นะครับซึ่งในการทดลองจริงๆมันสามารถวัดได้แต่ไม่ใช่แลบนี้มันจะเป็นแลบที่เป็นวัด ขนาดสายน้ำของ orifice โดยเฉพาะจะมีเวอร์เนียมาวัด เวอร์เนียจะมาวัดว่าเออสายน้ำคอดลงเหลือเท่าไหร่
โอเนียวัดน้
นะครับแต่อันเนี้ยบอกให้คุณทราบว่ามันเป็นอย่างนั้นทฤษฎีมันจะมีช่วงที่คอดเล็กลงแล้วขยายออกอีกทีไอ้ช่วงที่คอดเล็กลงเนี่ย ให้คุณประมาณเอา นะครับเหมือนให้กำหนดโดยการประมาณ นะครับ diameter จากหกมิลเนี่ยมันอาจจะเหลือสัก ห้าจุดเก้า
ำโอ้ห้าจุดเก้า
อ่า นะครับสมมุติโดยการประมาณประมาณโดยใช้ เลขกลุ่มของคุณนะ ลบ ร้อย
อะไรวะ
กลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งก็ใช้ ดี เจ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของ
อ๋อโอเค
หกมิล กลุ่มสองก็ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของหกมิล
อ๋อ
ก็จะได้ ดี เจ นะครับหรือที่จุดมีหน้าพันเมตา
กลุ่มสามเราได้เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ทำไมเอาจากกันจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เราเรา
ห้าจุดเก้าห้าห้าจุดเก้าศูนย์ห้าจุดแปดห้าอะไรง่ายกว่าไหม
อ่า ไม่ไม่มันจะได้เป็นเป็น pattern
เป็น pattern
นะครับมันจะได้เป็น pattern ก็คือเอาเลขร้อยลบเลขกลุ่มของคุณ
ครับ
อ่า
ครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ก็สามสามสิบ
เมื่อได้ ดี เจ
ลงตัว
ได้ ดี เจ หา เอ เจ ได้ไหมครับ ได้ก็คือ diameter รู้ diameter ที่คอดเล็กที่สุดก็จะรู้หน้าตัดของสายน้ำที่ช่วงที่คอดเล็กลงที่สุดนั่นแหละ เอามาใช้คำนวณต่อ
นี่เราต้องประมาณ
นะครับ
เราตรง
แล้วค่า อ่าแล้วที่เหลือเนี่ยเดี๋ยว ไว้ดูตอนใส่ค่า เดี๋ยวอาจารย์บอกไปหมดเลย ซี ซี ก็คือ สายน้ำคอดเล็กลงสัมประสิทธิ์การคอดตัว จากหกมิลคอดเล็กลง ห้าจุดเก้า เป็นสัดส่วนกันเท่าไหร่
เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์
อ่าเนี่ยก็คือความหมายของ ซี ซี
อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยครับ
ได้ก็แปรผันกันไปมันจะไม่เท่ากัน กลุ่มที่หก volume เอ้ยคอลัมน์ที่หก volume time คอลัมน์หกคอลัมน์เจ็ด volume กับ time หลักการเหมือนเดิมใช่ไหม กักปริมาตร จับเวลา กักปริมาตรจับเวลากักกักปริมาตรก็คือกักที่สายน้ำเนี้ย มันตกลงมาตรงนี้ สายน้ำต้องตกลงมาตรงนี้เพื่อที่จะกัก นะครับ ไอ้โต๊ะชลศาสตร์ชุดนี้ รุ่นใหม่หน่อย การกักเอาเนี่ยอุดลงไปที่รู
เป๊ะเลย
รุ่นใหม่นะ รุ่นใหม่แต่ทำแบบประหยัดขึ้น
อืม
ไอ้ตัวโต๊ะเก่าๆจะกักยังไง อ่าโต๊ะเก่าๆมันเป็นยังไง มันกักยังไง มันติดวาล์วข้างล่างแต่อันนี้ไม่มีวาล์ว ไม่มีวาล์วเอาอันนี้อุดลงไป รุ่นใหม่
อ่าไม่ว่าแล้วตัดนะก็คือ ปล่อยปุ๊บจับปั๊บ
รุ่นใหม่แพงกว่าเดิม อุปกรณ์น้อยลงด้วย นะครับ
อย่างนี้ปล่อยน้ำปุ๊บก็คือต้องจับเวลาปั๊บเลย
รอให้มันนิ่งสักพักหนึ่งเราคุณพร้อมจะกักเมื่อไหร่ก็กักแล้วก็จับเหมือนเดิมอะฮะเหมือนเหมือนไอ้ อะไรเบอร์นูลี่นั่นแหละเหมือนคล้ายๆกัน
แล้วก็ดูที่
แล้วก็ดูที่ ระดับตรงนี้เหมือนเดิม สเกลเป็นลิตรว่าคุณกักไปกี่ลิตรภายในเวลาเท่าไหร่
อ๋ออ๋อสเกลนี้
ห้าลิตรภายในเวลาเท่าไหร่ สี่ลิตรใช้เวลาเท่าไหร่ เหมือนเดิมก็จะได้ค่าใน volume กับ time ในคอลัมน์ที่เท่าไหร่ครับคอลัมน์ที่เท่าไหร่
หกเจ็ด
หกกับเจ็ดอ่า
เจ็ด
ที่บทที่หกหน้าไป
คอลัมน์ที่แปด อัตราการไหลจริงก็คือที่คุณได้วัดเนี่ย
วี
volume หาร time ใช่ไหมฮะคราวนี้ก็จะไปเป็นลำดับในคอลัมน์ที่เก้า คิว ที ก็ Q ตามทฤษฎีที่มาจาก head นั่นแหละ นะที่มาจาก head นะครับ
คิวอะไรนะ Q
ที
Q
คิวเจลลี่
อยู่ในสมการที่ คิว ที ใช้สมการที่สี่ ก็เนี่ยวันนั้นวันนั้นที่ใครใครโพสต์ลงไป ใครโพสต์ถามลงไปในกลุ่มว่าไอ้ ไอ้กระบอกบานกระบอก แค่น้ำมันไหลไหลเร็วกว่ากันอะไรอ่ะ
ตีตีตี
อ่าเนี่ยใช้สมการนี้ก็จะรู้ว่า
ตีรัตดาแลนด์
จะรู้ว่ามันเป็นอะไร
ใครโพสต์ใครโพสต์ใครโพสต์ที่ว่า
อ่าอันเนี้ยใช้หลักการเนี้ยก็จะรู้ว่า
ไอ้นั่นอ่ะที่ที่เฮียส่งอ่ะว่าอันไหนเต็มก่อนกันอ่ะ
จะเต็มหรือหมดหรืออะไรสักอย่างอ่ะ
มีอยู่คนเดียว
เท่ากันเท่ากันเติมพร้อมกัน
อ่าเนี่ยคุณใช้สมการคุณจะรู้ concept ว่าความกว้างความใหญ่มันไม่ได้เกี่ยวอะไร ดูในสมการว่าตัวแปรไหนที่มันเกี่ยวก็จะรู้เลยว่า ค่าจะออกมาเป็นอะไร อ่าเนี่ยเราเรียนชลศาสตร์ นะครับโอเคสิบคอลัมน์สิบ ซี ดี ก็บอกไว้แล้วว่าเอา คิว เอ หาร คิว ที สิบเอ็ดสัมประสิทธิ์ความเร็วก็เอา ซี ดี มาหาร ซี ซี นะเรียบร้อยคอลัมน์ที่สิบสอง <coughs> พิกัดระยะ x กับ y
อันเนี้ย
สิบสองนะคอลัมน์ที่สิบสองกับสิบสามพิกัดระยะ x กับ y ก็คือโปรไฟล์ของน้ำนี่ไง เนี่ยตำแหน่งเนี้ย สายน้ำมันจะอยู่ตรงนี้ ใช่ไหมฮะสายน้ำอยู่ตรงนี้ รู ในรู orifice เนี่ยคือ x ศูนย์ y ศูนย์ ในรู orifice เนี่ยคือ x ศูนย์ y ศูนย์ เพราะฉะนั้นไอ้ที่ตำแหน่งแรกก็คือ
X หนึ่ง
x หนึ่ง y หนึ่ง
X สอง Y สอง
x สอง y สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
หน่วยเป็นอะไรอาจารย์
ตามตาราง
มิล
มิลลิเมตร
มิลลิเมตร
มีข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งคือระยะ x ห่างกันคงที่ นะประมาณห้าเซนห้าเซน ระยะ x จะค่อนข้างคงที่ ไม่ใช่ค่อนข้างคงที่คือคงที่นะฮะ
อ๋อ
แต่ y เนี่ยจะแปรผัน ถ้า ถ้า head น้ำสูงหน่อยน้ำแรง y หนึ่งเนี่ย แทบจะเป็นค่าตำแหน่งเดียวกันเลยได้ด้วยซ้ำในบางครั้ง แต่ตามทฤษฎีมันจะต้องน้อยกว่านิดนึง ถ้าคุณเอาตอนคำนวณคุณใช้ค่าที่มัน ว่ามันเท่ากันเลยหรือเป็นศูนย์น่ะ มันอาจจะคำนวณไม่ออก คุณอาจจะต้องทำให้เป็น ประมาณและให้มันลดลงมาสักนิดหนึ่ง <coughs> มันจะไม่เท่าตอนนี้ศูนย์ศูนย์ นะครับ แล้วค่าที่ใช้ในการคำนวณเนี่ย ค่า y แต่เดิมเนี่ยคุณทำความเข้าใจว่า y ตามแกนขึ้นเป็นบวก ใช่ไหม y ลงเป็นลบ แต่อันเนี้ยให้คุณใช้แค่ขนาดของมันเฉยๆนะครับ ไม่ต้องใส่ว่า y ลงเป็นลบ
ไม่ต้องใส่เครื่องหมาย
อ่าปริมาณของมัน
มัน
มา
มันคือกฎของนิวตัน
<coughs> นะครับ ก็จะได้ค่าตรงนั้น
รุนแรงจีเป็นครับ
และคอลัมน์ที่สิบสี่เนี่ยคือ y ที่ได้จากการคำนวณใช้สมการที่อะไรครับ ที่เจ็ดอ่า เขาก็ดีไลฟ์สูตรในทฤษฎีมาว่าผลของ projectile มาปุ๊บสมการที่เจ็ดใช้คำนวณ ถ้ามัน การทดลองคุณค่อนข้างนิ่งเนี่ย คอลัมน์ที่ สิบสามกับสิบสี่มันก็ควรจะใกล้กัน อ่า ก็จะดูได้นะครับ คอลัมน์ที่สิบห้าก็เป็นการเช็คสัมประสิทธิ์ ซี วี อีกสมการหนึ่งโดยใช้สมการที่เก้า
มันต้องเกิดเท่ากันเหรอครับ
คอลัมน์ที่สิบแปด อ่า มันก็จะมันจะล้อกันอยู่ว่าค่ามันอยู่ช่วงประมาณ ศูนย์ จุดเท่านี้ มันก็ควรจะ อยู่ ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดห้า อะไรมันก็จะล้อกันนะครับ คอลัมน์ที่สิบหกสัมประสิทธิ์การทอดตัวสุดท้ายแล้วค่าเฉลี่ยก็ควรที่จะล้อกันอยู่ ในสมการที่ห้า
อาจารย์ครับไอ้
อาจจะใกล้กัน
x นี่คือให้เขียนเป็นเป็นห้าแล้วก็สิบอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ห้าสิบสิบห้ายี่สิบเป็นเซนใช่ปะ
ใช่ ใช่แต่เป็นแต่เป็นมิลนะ
เป็นมิล
เป็นมิลเหรอ
ก็ร้อยห้าสิบมิลร้อยมิล
อ๋อ
อ่าก็จะเป็นห้าสิบร้อยอะไร
ร้อยร้อยห้าสิบ
ก็คือวัดจาก x ศูนย์มา
ครับคือศูนย์คืออันเนี้ยศูนย์ศูนย์มันอยู่ในรู
เป็นศูนย์อันแรกก็จะเป็นห้าสิบ
กันแรกห้าสิบ
ห้าสิบร้อยแล้วก็แกน x ก็คืออยู่ที่เรา
แกน y แกน y
แกน y
เออแกน y แกน y แกน y คืออยู่ที่เรา
ครับ
mark จุด
ใช่
เก็บเก็บไว้นานก็พุ่งแรง
โอเค นะครับ
ใช่ไหม
อ่ะ อันนี้เสร็จเรียบร้อยบทที่หนึ่งนะครับอ่ะบทที่สองอันไหนบทที่สอง
เก็บไว้เก็บไว้นานเก็บไว้เยอะ
ขอถ่าย
เก็บไว้นานเก็บไว้เยอะก็พุ่งแรง